สวัสดี FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็ มาใส่อ้อยครับผมมื้อนี้ พอดี อ้อย ลุงนะครับผม ไฟใหม่นะครับผมก็มื้อนี้ก็ได้โอกาสมา มีโอกาสได้มาใส่อ้อยนะครับผมให้ลุงเพิ่นได้ใช้บริการนะครับผม นี่ก็มาส้มขีบหนาครับผม นี่ก็6610เสื้อลายครับผมตัวนี้ครับผม ใส่แม่เตรียมไปแล้วครับผมมื้อนี้ <coughs> ก็ ลองครับผมเที่ยวนี้บ่ใส่หลายครับผมก็ เอาพอดีพอดีครับไปง่ายมากง่ายครับเที่ยวนี้ ไปเช็คลมเช็คยางดีกันนะครับผมเที่ยวนี้เช็คยางเช็คยางใหม่กัน กลับมาเที่ยวนานะครับผม ก็มื้อเช้าก็ได้ตัด ลูกนะครับผมตัดเครื่อง ข้างหน้านะครับผมลงเอาลงเครื่องหนึ่งนะครับผม นี่นะ ผู้อ้ายผู้คนเรียนก่อนนะครับผมเพิ่นก็แนะนำมานะครับผม พื้นที่9 ไร่ 9 ไร่ คีบหน้าของ KK ครับตัวนี้ ของ KMT ก็ คล่องเหมือนกันนะครับผม ก็ใส่ไปแล้วพื้นที่9 ไร่นะครับผม เมื่อวานกับ6 ล้อ ฮีโน่95 195ใส่ไปนะครับเต็มลำเมื่อวานก็25 26ได้นะครับผม ก็ลุงเพิ่นว่า พอประมาณ90 ตันก็พอละอยู่นี่ขอไร่ละ10 ตันนะครับผมต่อยอดนะครับผม ถือว่าไว้นะครับผมขีบ ของ โรงงานเปิดหีบเวลา9 โมงของวันที่10นะครับผม เวลา9 โมงนะครับผมหัวหน้า ไปมาคุยกันแล้วนะครับผม KMT JMT หลุดเลยนะครับผม หลุดหา กอง สบายครับผมเหลือ เวียงออกเปิด โอ้ คล่องคล่องคล่อง มือกันสิ รอบปวกเก่าครับผมมือผมว่า ไปขายโรงงานปวกนี่ตามหมอหนาว่า เช็ค อ้อยที่ร้านบัวขาวนะผม เขตเก่าเฮานี่ รถมือว่านนี่อยู่ที่160กว่าคันนะครับผม พื้นที่เก็บรถได้ประมาณ500 ถึง 600นะครับผม อยู่นี่มีอยู่นี่100กว่าครับผมตอนนี้ อยู่นี่อีก มื้อนี้มื้ออื่นก็ช่วยสิได้เปิดหีบ9 โมงนะครับผมก็ น่าจะเต็มนะครับผมน่าจะเต็ม สิ่งโรงงานนี่ก็เปิดใน ทุก เดือนธันวาของทุกปีนะครับผม ปีกายวันที่8ปีก่อนนี่ก็วันที่10ปีก่อนนั่นก็วันที่10นะครับผม ปีนี้ก็วันที่10ก็อยู่ในช่วงนี้นะครับผม ทุกปีฝนที่ตกแห้งตกค่อยก็สร้างครับปีกายนี่ก็เปิดวันที่8ของผมก็น่าจะวันที่11นะผมน่าจะได้ตัดอ้อยครับผม ของผม พร้อมชม เครื่องตัดอ้อย ช้างแทรกเตอร์ ที่ลงแปลงของเอานะครับผมแปลงแรก เดี๋ยวผู้ที่เขามาชมใหม่นะครับผมอยากชม เครื่องตัดช้างแทรกเตอร์ก็อย่าลืมกดติดตาม ผมใหม่นะครับผม ในประมาณวันที่11นะครับผม ผมจะได้ทำการ ตัดนะครับผม พอดีพ่อเพิ่นก็ไป ปลูกอ้อยนะครับผมมื้อนี้ปลูกอ้อยเจ้าของนะครับผม ตรงนี้เวลาก็4 โมงแล้วนะครับผม อากาศเริ่มเย็นลงแล้ว ตอนเช้าช่วงนี้อากาศเย็นนะครับผม ช่วงนี้ ค่ำมาก็เริ่มอากาศเย็นแล้วครับผมก็ไคแน่นะครับผมตอนนี้ แม่นไปอยู่โรงงานนอนโรงงานก็ สบายนะครับผมบ่ร้อน ทุกปีที่โรงงานเปิดนะครับผมผมสังเกตเบิ่งนี่สิเข้าฤดูหนาวตลอดแบบสิหนาวตลอดครับผมแม่น จั่งใดก็หนาวตลอดส่วนมากผมไปขายอ้อย หนาวทุกปี โอ้มีดินแถมมาด้วย ก็คาดไว้มื้อนี้ก็น่าจะ45ขึ้นนะครับผม พอดีคนเลี้ยงอ้อยก็มือใหม่นะครับผม ก็ คาดไว้ก็ น่า45ขึ้นนะครับผมอ้อยไฟ บืนใส่50ได้ครับเพราะว่า มือใหม่ครับผมมือใหม่ บ่ค่อยย่ำอ้อยปานใดครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม ก็ฝากไปถึงผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ วันนี้ก็สวัสดีครับผม